แหมวันนี้อากาศช่างเป็นใจเราสองคน
เดี๋ยวนิ่ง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 
ก็อยู่นิ่งแล้วเนี่ย
อย่าขยับอย่าขยับ
อะไรของมันเนี่ย
งูกัดตีนนาย นะชัดเลย
โอ้ยงูป้ามึงนี่ อยู่กันมาตั้งนานเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานยังไม่รู้อีกเรามี11 นิ้ว รองเท้าเขาทำมาใส่แค่5 นิ้วมันเกินนิ้วโป้งมันเกินมานิ้วนิ้วโป้งมี2 นิ้ว เดี๋ยวก่อนเอาเข้าก่อน ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมาถอดจริงมันจะเดินงี้ ชูเกียรติ
ว่าไงเธอ
มานี่ดิ <coughs> ชูเกียรตินั่งสิ เดี๋ยวจะเล่นเพลงให้ฟัง <coughs> เช็ดน้ำตา ร้องเหมือนหรือว่าหน้าเหมือน
นายร้องเพลงใครวะ
โอ้นายดิเชยมากเลยแบงค์วงแคทไง
โอ้ยใครอะแบงค์วงแคทเราไม่ชอบอะ
แล้วนายชอบอะไรเนี่ย
โอ้ยเราชอบวงไอ้น้ำ
สักท่อนได้ไหม
โอ้สบายมาก ที่หนึ่งให้เขา ฉันมันขอเป็นแค่ที่สอง
อย่าให้รู้นะพักหลังนึงเริ่มผมสั้นแล้วดิ จะมาแทนกูเปล่าวะ เอาพี่เสกเนี่ยเสกโลโซ หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ หากว่าเธอก็คงรู้ดีมาเป็นฉัน ได้เจอเธอทุกใจ เธอไม่ได้กัน เฮ้ยนายถีบเราไหมวะ
นายเต้นอะไรเราเต้นเต็มที่เลยนายเต้นอะไรกันเนี่ย
โอ้เต้นอย่างนายเหนื่อยตายเลย เต้นอย่างนายครึ่งชั่วโมงอะหอดรับประทานแล้ว เต้นอย่างเราเนี่ยมันอยู่ในใจเพื่อน เฮ้ยตื่นเฮ้ยตื่น เฮ้ย นายง่วงหรือเปล่าวะ เฮ้ยตื่นเลยตื่นเลยนายตื่นเลยนายพักผ่อนนะพี่เชนให้เมื่อกี้เนี่ยเด็กขาสั้นสองคนเลย เฮ้ย
อะไรครับพี่
กีตาร์ใครวะ
เฮ้ย เขาถามนายว่ากีตาร์ใคร
เกลียด เพื่อนกันแท้ๆโอ้ได้ไงอะพี่กีตาร์ผมอะคุณแม่ซื้อให้อะ
เอากีตาร์มา จะให้หรือไม่ให้
ไม่ได้หรอกแม่ซื้อให้ขอได้ไงอะ
ไม่ให้ ทำให้มันโดนสักชุดหนึ่ง
ไม่ให้เจ็บตัว
โอ้พี่
มึงคงเห็นแล้วใช่ไหม เอามา
ของรักของหวงให้ได้ไงอะ
เล่นให้ฟังหน่อยดิเอาเพลงอะไรมันใหม่ๆหน่อย
หอมดอกผักขยงยามฟ้าแรงทำลงมา ร้องยามฟ้าห้องมวนมวนเขียดโมเขียดขาคำหนุนหมอลำห้องมวนมวน ผักนกผักกระเดา
ผักกระโดน
และผักอีเฮง
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินคนแรงไอ้บ้า เพลงบ้าเลยอ่ะ เมื่อกี้เคิมตามอ่ะเสียบุคลิกหมดเลยเอากีตาร์มา
พี่เอาไปได้ยังไงอะพี่
เอามาเอามา
ผมไม่ให้ อะไรกันนะพี่ผมซื้อมาเสียตังค์นะ
เฮ้ย เรียบร้อยได้กีตาร์แล้วเว้ย เฮ้ย
อะไรครับ
เผลอแป๊บเดียวมันเอาสายดีดไปละ
พี่ครับผมว่าแล้วเอางี้แล้วกันถ้าเกิดพี่โง่พี่เอาผมไปเลย
คุยมาหน่อยดิ
ในตามันแดงๆ
เจ้าอะไรพี่
อะไรนะ
เจ้าอะไร
ไปถามมันบอกมันเอาสายมา ไป
อะไรอะพี่
เขาจะเอาสายเอาให้เขาสิ อะไรนักหนาเนาะ
เขาอยากได้อะ
เอ้ยพี่เชียนเดี๋ยวนั่งลงนั่งลงเลยพี่เชียนนั่งลง นั่งลงเลย นอนลงไปนอนลงไปเลยนอนลงไป เดี๋ยวถ้ากูต้องการเดี๋ยวกูปลุกมึงเอง ไปเอาปากกามา
อ้าว
พิสดาร
อะไรพี่ผมไม่รู้เรื่องนี้ของผมแม่ซื้อให้ผม
จะให้ไหม
พี่ก็หาซื้อดิ
จะให้ไหม
อะไรของพี่เนี่ย
เฮ้ย มานี่เลย มึงไปยืนเฝ้ามันมา กูต้องการกูเรียกมึงเอง
พี่เข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องแน่นะเอาดิเข้ามาดิ
จะให้หรือไม่ให้
ถ้าพี่ก้าวมาขาเดียวเป็นเรื่องแน่เลยเอาเดี๋ยวช่วยด้วย
มาดิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
ไปเอามา
เราใช่ไหม ที่เรียกความช่วยเหลือ
ครับช่วยผมด้วยครับผมโดนลุมครับ
เขา3 คนเหรอ
ครับ
เกินโควต้า
ลุง
2-1ลุงก็เคยโดนมาแล้วลูก
ไม่เอา ช่วยผมด้วยครับลุงเนี่ย3 คนที่มารังแกผมอะลุงฆ่ามาเลยลุง
เดี๋ยวลุงจะเข้าไปหามันภายใน5 นาที
เอาเกมหนูไปอะแล้วก็เอากีตาร์หนูไปด้วย
ถ้าลุงไม่กลับมาเนี่ย โทรเรียกรถโรงพยาบาลนะลูก
เอาลุงไม่มีของอะไรเลยเหรอ
เอากีตาร์ไปซ่อนไว้ เฮ้ยพวกเดียวกัน
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
มึงให้กูตั้งตัวมั่งดี กูว่าจะมีคาถาหรือจะมีคาถา เดี๋ยวก่อน ใครให้มึงเล่นน่ะ หายกูให้หาย ไม่น่าเอามันออกมาเลย
จะให้กีตาร์หรือเปล่า
ไม่มีทาง
ลุง เอาให้ตายเลยนะ
มึงก็ยุจริงเนาะ
เฮ้ย
ผมอยากได้กีตาร์
มันเป็นเรื่องของเด็กๆนะลุงอายุมากแล้วผมว่าลุงกลับบ้านกลับช่องดีกว่ามั้ง
ไม่กลับใช่ไหม
เฮ้ย
ลุง
อะไรอ่ะ อะไร
หิวน้ำเหรอ
น้ำต้มมาจากบ้าน
ฆ่ามันนู่น ฆ่ามัน ไอ้นี่นี่เอาก็ขวดเมื่อกี้นี่นี่
เออ
ยังไม่อิ่มเหรอ อะไรนะ ฮะ ไปฆ่ามัน
คอยดูนะ พอพ่นปูดไปเนี่ย
เอาให้ตายแล้วเอาเลยลุง
ถ้าไม่ให้แล้วเตรียมตัว
ลุงจะใช้วิธีไหนอ่ะถึงจะได้กีตาร์ เอาวิธีไหนถึงจะได้กีตาร์กลับมา เอาขวดปลามาเลยเหรอ แขนลุงนี่บีบมัน พูดกับมัน
ลุงจะเป่ามัน ลุงก็จะพ่นน้ำเป่ามันแค่นี้เองพอมันโดนน้ำมนต์ลงปั๊บมันจะสลบไม่ถึงก็เป็นอันตรายถึงชีวิต
แล้วได้กีตาร์คืนไหม
เอ้ามันสลบแล้วไอ้หนูก็ไปเอากีตาร์กลับบ้าน
ขอให้เป็นอย่างนั้นลุง
ถ้าเองให้เด็กตั้งแต่ที่แรกนะข้าคงไม่อิ่มขนาดนี้หรอก
เฮ้ย ลุงทำอะไรเนี่ย
เวลามันเผลอเดินมาเดี๋ยวมันก็ลื่นหัวแตก ไปดู
มันไม่ใช่เรื่องอะไรของลุง ผมว่าลุงอ่ะกลับไปซะดีกว่า
แต่เองทำไม่ถูก มันกีตาร์ของเด็ก
มันเรื่องของเด็กๆไปดีกว่าลุง
ไม่เห็นมันลื่นเลย
เอาละลุง ผมไม่อยากเสียเวลากับลุงมากละ
ให้เกียรติลุงนิดนึงลื่นให้ลุงชื่นใจทีสิ
ไปซะอย่ามายุ่งกับเรื่องของพวกผม
เฮ้ยต้องเรียกพายุทอร์นาโดมาถล่มเอง
อ๋อพัดลมใครลุง
ของลุงเอง
ของลุงอ่ะ เฮ้ยไปพัดลมมา แล้วทีหลังไงอย่าแสหาเรื่องเข้าใจไหม
ลุงกีตาร์ผมอ่ะ
พวกเรากลับเข้าไปเช็ด แล้วอย่ามายุ่ง
เฮ้ยโอ้ลุงผมต้องขอบคุณลุงมาก
ไม่เป็นไรหรอก
ผมก็ได้กีตาร์กับปากกาคืนแล้วขอบคุณมากลุงผมกลับก่อนนะ
ช่วยอะไรลุงอย่างได้ไหม
ลุงจะให้ผมช่วยอะไรลุงบอกมาเลยผมช่วยลุงทุกอย่าง
ซื้อพัดลมคืนลุง2 ตัวแล้ว ทำความดีไว้
แล้วจะทำอะไรอะลุง
ลุงตั้งใจจะทำความดีให้ครบ100 หนแล้วลุงจะได้ลงอักขระ มหาอุด
นี่ลุงช่วยคนมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
เองครั้งแรกเนี่ย เหลืออีก99 ครั้ง
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่ที่ครบอะลุง
แป๊บเดียวเองไปกับลุงไหม
โอ้จะไปได้ไงอะ นี่แก๊งต้มตุ๋นมะเนี่ยมาหลอกวะเนี่ย มึงลอยอะไรนะ มันช่วยอะไรได้เนี่ย
เองลองถอดรองเท้านี่เป็นสายแก้วลองถอดทางรองเท้าดู ลองเอาส่วนที่เป็นเนื้อแตะดู ไปอยู่กับลุงเหอะลุงหาหน้าม้ามานานแล้วล่ะ เองทำเหมือนมาก ไปออกตะเวนตามหา
ไม่หวังสิ่งตอบแทนด้วย
ตามความ
ช่วยหนูด้วย
หาเหตุ เฮ้ย
คอนโดหนูจะโดนยึดแล้ว
อ้าว เดือดร้อนเหรอ มาหาฉัน แล้วฉันจะบอกให้
พี่ช่วยหนูได้เหรอ
ช่วยได้
ทำยังไง
ไปต่อแถว
ไปต่อโน่น
ไปต่อนี่พี่ครับค่า
ต่อแถว
เดี๋ยว
ผ่อนรถผมครับ ร้องห่มร้องไห้
เป็นอะไรเนี่ย
แสดงว่าต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม
ใช่แต่ไม่มีใครช่วยหนูได้
มันเป็นโอกาสของเราแล้วที่จะช่วยเหลือเธอเพื่อเป็นครั้งที่สองเหลืออีก98เราก็บรรลุแล้ว
งั้นเราต้องช่วยเขาเล่าไปสิ
ทำไมเล่นเช้าเนี่ย มันจะรู้ทำไมเกิด
เขาว่าไง
ที่เล่ามามันก็มีเหตุผลนะ
อ้าวเฮ้ยมึงฟังรู้เรื่องเหรอเนี่ยฮะ
โอ้ มารู้คำสุดท้ายเหมียว ตอนนี้แมวคุณตกที่นั่งลำบากใช่ไหม
โอ้ยมึงเก่งเนาะ
ใช่ไหมครับ
อะไรอ่ะ
แม่รู้ติดจะบนท้องฟ้า
นั่นไง แมวอยู่บนเสาไฟ
ไม่ต้องกลัวไปช่วยอาจารย์หนูยกคันเอาลงแล้ว
ดีมาก
ปุ้ยลงมาหาแม่เลยปุ้ย
ใจอะไรนะ
ปุ้ย
ปุ้ย
ลงมาหาใคร
หาแม่
เอ้า หัวมึงเป็นไรเนี่ยเฮ้ย สังคมไทยมันเปลี่ยนไปอย่างงี้วะเนี่ยเหรอ
คนเขารักสัตว์ไงเขาก็
ไม่มีลูกไม่มีผัวรักแมวเป็นลูก
ไม่มีลูก
อ๋อ
ลุง ช่วยเขานะ
ง่ายๆเลย
ลุงระวังนะ
ไม่ต้องกลัวนะก็ยกคันเอาขึ้นไปเลยแค่นี้เอง พ่อคุณ ช่วยฉันหน่อยเถอะ
เดี๋ยว
ดับแล้ว
เฮ้ย ผู้ชายไม่ได้เรื่องเลยวะ
อะไร
ผู้หญิงดัง
เอาละฉันก็ได้ช่วยเหลือแมวของเธอลงจากเสาไฟฟ้าแล้ว
เอาไป
ไอ้ปุ้ยไอ้สีขาวนี่มันตายแล้วมันสีดำเลยไม่ใช่
ลุงไหนบอกจะช่วยเขาไง
เอาก็เอาลงมาแล้วไง ก็ไม่ได้บอกว่าเอาลงมาแล้วเป็นเหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยเหลืออีก98ครั้ง ได้ คัมภีร์มหาอุด
อ๋อต้องการช่วยคนให้ครบ100 คน
ถูกต้อง100 ครั้งลูก
นั่นก็ช่วยหนูทุกทีอาจารย์คือพอดีผัวหนูถูกผีเข้าไปค่ะอาจารย์
อย่างนั้นพาไปบ้านเองดิไปหาผัวเองไป
ไปบ้านหนู
ผีเข้ายังไง
เนี่ยผีเข้าวันๆไม่ทำอะไรยืนแอคท่านี้ท่าเดียวข้าวปลาไม่ยอมกินค่ะ
อยากลองดีกับข้าใช่ไหม
แกตายเอาอยู่ส่วนตายสิมาอาศัยร่างคนอยู่ทำไมฮะ
ท่อนบนดูดีดีนะท่อนล่างดูไม่ดี
เอาล่ะ
ออกจากร่างเขาไปซะ
นี่มึงจะหวานทำไมวะเนี่ย
เลื่อนให้กูชื่นใจสักครั้งนะกูดีกว่า เลื่อนสักครั้งเดียวพอเรื่องกูบอก
เลยมันสักหน่อยเอง
นิดเดียวพอ ออกจากร่างผัวเขาไปซะแล้วไปผุดไปเกิด
ข้าไม่ยอม ออกไปจากร่างเองออกจากร่างข้าหรอกเว้ยเฮ้ย
ไอ้หนูไปซื้อมาให้ลุงอีก2 ถุง ลุง
หมดแล้ว
หมดแล้ววันนี้ฮะ
เอาละ
อยู่ในบ้านมันก็ป่วยเล่น
ข้าจะทำให้พวกเจ้าเนี่ยเป็นพวกของข้าให้ได้
<laughs> เอ็งมีวิชาอะไรฮะ
จะเสก
เสกบ้าเสกบอแล้วเป็นปูไต่เลย
เตรียมตัว
ไปนะ
ยัง
ซ้อมไว้เดี๋ยวก็ถึงคิวแล้ว
ข้าจะทำให้หน้าเจ้าอัปลักษณ์
เจ้าทำยังไงก็ทำไม่ได้หรอกเพราะหน้าข้ามันหวาน
แสดงว่าเจ้ามีของดี
จิตข้าแข็ง
ข้าจะลองกับลุงคนนี้หน้าเจ้าจะเปลี่ยน
นี่นะ
หน้าเจ้าจงอัปลักษณ์มาต้องทำอยู่เฉย เนี่ยอันนี้ชัดเลย
เฮ้ยจับมันไว้
ทำไมอ่ะ
มาเจ้าเลย
ในเมื่อมันไม่ยอมกระตุกไม่ยอมสั่นตามที่
คนอย่างข้าสั่นยากอยู่แล้ว
เอาละงั้นเอาเครื่องสั่นมาให้มันสั่นอย่างสาใจ
ยังไง
คุณผู้ชมครับคนอื่นนั้นตกเป็นบริวารคุณมาหมดแล้วเหลือแต่คุณเท่งคนเดียวครับทำยังไงก็ไม่ยอมสั่นอย่างนี้ต้องใช้เครื่องช่วย
ยังไงข้าก็ไม่ยอมสั่นหรอก
เปิดเครื่องเปิด
โอ้โหได้ผลครับสั่นยิ่งกว่าเจ้าเข้าอีกครับท่าทางคืนนี้จะสั่นไม่เลิกซะแล้วคุณเท่ง
อะไรนะ
เอาไปเลยครับ ยังมีเรื่องต้องไปผจญภัยเยอะแยะมากมายเลยปล่อยให้สั่นอยู่นี่แหละ
น่ากลัวน่ากลัว ไป
วงของสุรศักดิ์มนตรีเขามารออยู่แล้วนะเดี๋ยวมีการแข่งขันด้วยนะครับจัดฉากหนึ่งเพลงสั้นๆครับมาเลย
อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อยอย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย
สิ้น
ครับ
มาดูแต่ละอย่างคือยังไงเริ่มต้นที่ไหนครับ
เริ่มต้นที่ทรัมเป็ต
ทรัมเป็ต
ทรัมไก่มีไหมครับทรัมไก่
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวมีทรัมห่านเดี๋ยวมีทรัมห่านมันยากง่ายกันมั้ยปูดไปใช่ไหม
ครับ
ให้มันยาวนานไม่เสียงไม่ขาด
ภายใน5 วินาที
5 วิไฟจะขึ้นนะปั๊บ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 ไฟแดงติดแสดงว่าพ้นผ่านมานี่
ทรัมโบน
ทรัมโบน มันก็จะใช้ลมเยอะขึ้น
ครับ
แล้วไงมันต้องชักเลยฮะ
ก็
แล้วแต่
แล้วแต่
เป่าให้มีเสียงไปอย่าขาดนะฮะ
เป่า เสียงยาวธรรมดา
อันนี้อะไรครับ
บาริโทนฮะ
มาดูต่อไป
โอ้อันนี้น่าจะใช้ลมมากที่สุด
อันนี้อะไรก็เนี่ยอันนี้ที่ข้อหูอันนี้หมวกหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าอันนี้ทูบา
ทั้งหมดนี้นะฮะเมื่อพลังปากหรือว่าแก้มเกิมเมื่อยหมดแล้วมาที่สุดท้ายครับ
โอ้โห โหดจริงๆ
เป่าโป่ง
เป่าโป่งครับลูกโป่ง
เป่าให้แตก
เป่าให้แตกมีเท่าไหร่เป่าให้หมดทุกอย่างพร้อมเข้าประจำที่สังเกตง่ายๆนะครับไฟนะฮะมาถึงสีแดงถึงจะหยุดได้นะครับทุกอย่างพร้อมนะครับพร้อมไป เร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเปลี่ยนที่แล้วไปแล้วครับโอ้โหเสียงต้องยาวนานนะครับไปแล้ว ป๊าบเลยโอ้โหเสียงต่อเนื่องดีมากไม่รู้ตัวนี้จะทำอย่างไรครับนี่ โอ้โหแล้วแม่เสียงไม่มีขาดเลยนะครับนี่ลากเสียงยาวเอาไปแล้ว โอ้ยเหมือนจะขาดใจสุดท้ายนะครับนี่อันนี้ลูกโป่งต้องแตกนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่โอ้ยอายุ16เท่านั้นเองนะครับเนี่ย แม่โอ้โห เร็วจริงๆใช้เวลาดีเหลือเกินนะครับ56 วินาทีเท่านั้นเอง เอาละเรียบร้อยแข่งขันอย่างไรครับเครื่องเป่าเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยนะฮะเหมือนกันไฟต้องติดถึงสีแดงให้ได้ถ้าไม่ถึงเนี่ยฮะต้องเป่าใหม่หยุดหยดหายใจต้องเริ่มใหม่หมดแล้วก็มาเป่าลูกโป่ง
ครับ
แสดงว่าต่อเรื่องเวลาแล้วล่ะของเรา56ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ถึงนาที ทางนู้นให้เท่าไหร่ดีครับ
เพิ่มให้อีก20 วินาทีครับ
โอ้โหก็เป็นรวมๆไปเลยนาที20แล้วกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ1 นาที20ต่อไปอีก20กว่าวินาทีก็โอ้โหยาวนานมากเลย นะ3 คนนะฮะได้หรือไม่ได้ครับ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ไหม เอาละ โดนัทก่อน
ได้
ได้นี่นางเอกตอบไปแล้ว ริทมีประสบการณ์ในเรื่องราวของเครื่องเป่าดีอยู่ด้วย
ว่าไม่ได้ครับ
เอาละคุณน้อย
ได้เพื่อน
โอ้ ผู้หญิงนี่ได้หมดเลย สุภาพบุรุษบอกไม่ได้เท่านั้น
มีอะไรให้ ผมช่วยเรียกนะไอ้ภาระ
ช่วยได้ตลอดนะโหน่งจะช่วยได้ตลอดนะคุณเรียกได้นะ
ลงช่วยพี่หน่อยแล้วกัน
ช่วยยังไงพี่
ช่วยไปไกลพี่หน่อยดิ
โอ้เล่นขนาดนี้เลยเหรอ เล่นขนาดนี้เลยเหรอ
สะดุด
ทุกอย่างพร้อม ไป
เสียงเกลียดจังเลย
ถือว่าได้ถือว่าได้ต่อไปต่อไปมาแล้ว นิดเดียวนิดเดียวอ้าวผ่านแล้ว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 เอาแล้วมาแล้วครับมีโอกาสมีโอกาส เสียงไงก็ได้ขอให้ต่อไปนะครับ นี่ครับมาหนึ่งแล้วสองสองแล้ว ได้ได้ได้ ได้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  มาริโทนมาริโทนเอาให้ได้เอาให้ได้ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว สองแล้ว
เหนื่อย
ได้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 เอาสุดท้าย
สูดลมไว้สูดลมไว้
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
สูดลมไว้
เอาให้ได้เท่งเอาให้ได้
สุดท้ายเอาให้ได้ หายใจหาย
สูดลมสูดลม
เวลาเหลือเยอะเท่ง
สูดลมสูดลม
หัวเราะอะไรเนี่ย คนละกัน
ยาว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 
พอแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
เร็วเร็ว มันใช้แรง
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ สองแล้วสองแล้ว
เป็นลมไปแล้ว
ยังจะเป่า ยังจะเป่าอีกเหรอ
หมดแรงอ่ะ
ลูกโป่งเนี่ยจะหมดแรงลูกโป่งนี่แหละ
ไอ้นี่เหนื่อยเหรอเหนื่อยสุดเลยใช่ไหม
เอาละเอาละ
หมดแล้วเหรอ
ไม่เวลามันเลยไปนานมากแล้ว
อ๋อหมดนานแล้วเหรอ ใครเอาแป้งมาใส่ไว้แล้วแป้งอะฮะ เวลามาบอกพวกเขาปากกันเนี่ย
สามจุดนี้เป็นเครื่องดนตรีแน่นอน
แล้วท่าทางทรมานมากนะ
ไอ้นี่ก็สาหัสสาการพอแล้วมาเจอนี่ก็พอแล้วมาเจอนู่น
มันยากขึ้นเรื่อยๆไง
มันกินลมไง
เนี่ย
โอ้ไม่ได้นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ
นี่การจับก็ผิดกันแล้ว
นี่การจับนี่เขาวางเตรียมพร้อมการยืนการที่จะนั่งพลังสมาธิผ่อนน้ำหนักผ่อนลม ทุกอย่าง พร้อม ไป มาแล้วครับหนึ่งครับ สอง มีกระเพื่อมนิดหน่อยสี่ แล้ว เอาแล้วครับมาแล้วครับดูไฟครับดูไฟไว้ครับ
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย
มีลูกคลื่นนิดหน่อยไปแล้วครับสองครับ สาม
ไปเรื่อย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 อีกเดียว
เร็วมีโอกาสครับมีโอกาสครับโอ้โหเสียงกระเพื่อมนิดหน่อยแต่ว่ายังใช้ได้อยู่
เร็วเร็วเร็ว
หายใจไว้
เร่งไม่ต้องเร่ง
หนึ่งแล้ว เครื่องบินมาสองแล้วสองแล้วสาม
ปอดดีปอดดี
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้โอ้โหยกยังไม่ไหวนะครับหนักครับวันนี้หนักครับ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วสองแล้ว
อีกนิด
เร็วเร็วเร็วหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้วเร็วเร็ว
มาทำเองนะ
เชียร์เชียร์อยู่เชียร์อยู่เชียร์อยู่
เร็วเร็วเร็ว
หายใจ
8 9เร็วเร็ว
เร็ว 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 เร็ว
เก่งแฮะ
โอ้โหสุดยอด
เองทำได้ทุกอย่างไอ้หม่ำ พอล้มแล้วจะมาปั้มพี่เหรอ
มีหื่นขึ้นมาแล้วเลย
เก่งเก่งจริงสมนี่เอง
โอ้
พี่เชื่อว่าเองทำได้ทุกอย่าง
นาที15ทำได้นะครับ
ตรงนี้นะคะขอบคุณคุณประพันธ์ศักดิ์พรหมงามและขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีอาจารย์ธำรงแผนนิมิตด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับน้องๆด้วยนะครับขอบคุณด้วย